โดยเฉพาะไอ้สื่อทั้งหลายเนี่ยผมพูดจริงๆฟังแม่งพูดแล้วอยากจะเตะปากจริง มึงเป็นคนไทยกันหรือเปล่า แหมบางคนยุอยากให้ลบจะตายหงตายหาอยากให้ลบโอ้ยอยากเอ้ยมาเลยมาเลยไอ้เขามีทางการทูตอยู่ ขอโทษ เราแล้วไม่โง่แล้วครับประเทศไทยคงไม่โง่แล้วครับไปถึงใช้เป็นประเทศใหญ่และถล่มมาถล่มมาปะโถ ผมพูดได้ไม่ได้คุยหรอก ไม่ได้ว่าใครหรอกเราได้ใหญ่กับเขาในภูมิภาคนี้ แม่งสู้แล้วไม่มีได้หรอก ปะโถเอ้ย บางคนไปขุดเอาหนังเรื่องเก่ามาแล้วก็เอาคำพูดอะไรมาพูดแล้วก็แหมพยายามที่จะ โยงไปโยงมาโยงให้มันมีเรื่องโยงให้มันให้คนลุกก็โอ้โห เปิดเพลงกันก็หาดบางคนมาคุยกับผม แต่ไม่ไหวไอ้พวกที่อยู่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะมึงจะต้องการให้มันมีเรื่องมีราวต้องให้เกิดแต่กลางเมืองต้องไปโน่นไปประท้วงโน่นมึงไปประท้วงเขาเรื่องอะไรไม่เกี่ยวกันรัฐบาลเขามีศักยภาพพอ ไอ้บางคนมามองบอกว่าท่านนายกแพทองธารไม่มีภาวะผู้นำมั่งอะไรบ้างแต่วันนี้มึงไม่ไปมองละวันนี้มาแล้ว ภาวะผู้นำเขาคุยกันชัดเจนเขาใช้สันติวิธีวิธีพูดทางการทูตยังไงทำยังไง บางคนก็บอกว่ามาคิดทีแรกผมก็ห่วงอยู่ เอ๊ะทำไมข่าวเราก็ร้อนอกร้อนใจเอ๊ะทำไมรัฐบาลเราไม่แถลงตอบโต้อะไรเลยหรือไง แต่ในเมื่อรัฐบาลออกมาทุกอย่างวางแผนกันอย่างดีทุกอย่างเดี๋ยวเขาจะมีชั้นกันอะไรครับปณีประนอมคุยกันก่อนคุยกันไปชายแดนก็ตึงกำลัง ก็ท่านนายกออกมาชัดเจนแล้วว่าเราไม่มียอม
เราเหมือนเหมือน
ยุแยงตะแคงรั่วให้แตกให้แตกกันระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ มันมีเยอะนะฮะไอ้พวกสันดานเลวสันดานเหี้ย นะครับแล้ววันนี้ครับเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนะเมื่อช่วงบ่ายบ่ายกว่าๆท่านนายกท่านผบ.สูงสุดผบ.ทบ.ก็มาแถลงร่วมกัน ทั้งสมช.นะครับชัดเจนแล้วครับวันนี้ใครฟังท่านนายกก็ข่าวข่าวออกมาว่าเอ๊ะทำไมท่านนายกเงียบไปเหลือเกินนะท่านภูมิธรรมเนี่ยหน่อมแนมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันจะมีไอ้พวกสื่อ นะหลายๆสื่อ นะกำลังโจมตีรัฐบาล นะโจมตีรัฐบาลหลายเรื่องไม่ว่าจะปลุกระดมกันคลั่งชาติปลุกระดมกันให้สู้รบ อยากจะรบกับกัมพูชาอยากจะรบกับไอ้เขมรอยากจะรบกับพญาละแวก เอากันมาหมดทั้งติ๊งตกติ๊กตอก โน่นนะเอาหนังสมัยนู้นมาเลยฮะสมัยนา อ่าของท่านมุ้ยมาทำเอามาตัดเป็นช็อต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  นะไอ้เรื่องการรักชาติเนี่ยปลุกระดมรักชาติเนี่ยไม่มีใครเขาว่าหรอกครับ แต่การมาเปรียบเทียบกันระหว่างนู้นระหว่างระหว่างยุคนู้นกับยุคนี้เนี่ยผมบอกเลยมันคนละเรื่อง นะไปยุแยงตะแคงร่วงบ้างอะไรบ้างเอาประวัติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างคุณทำเพื่ออะไรฮะ เมื่อสักครู่ใหญ่ๆท่านนายกแถลงออกมาแล้วก็บอกว่าชัดเจนแล้วครับ ว่าวันนี้การทำอะไรแม้กระทั่งผบ.สูงสุดผบ.ทบ.ยังบอกว่ายังให้นโยบายของรัฐบาลต้องฟังคำสั่งของรัฐบาล การทำงานต้องฟังคำสั่งรัฐบาลครับไม่ใช่นะฮะใครเอาข่าวปลอมมาวันนี้โอ้โหทั้งผบ.ทบ.ไม่พอใจตรงนี้ไม่พอใจเฮิมเฮิมปายุแยงกันปฏิวัติปฏิวัติแน่นอนอย่างงู้นอย่างนี้ปฏิวัติพ่อมึงอะดิ ไอ้ทนายยี่เหี้ยบางตัวออกมาเลยนะบางตัวนะ ออกมารู้อย่างนี้กวักมือเรียกทหารมาปฏิวัติดีกว่าอะไรมึงอะไรของมึง อะไรมึงอะไร แล้ววันนี้คุณรู้หรือยังล่ะ โดยเฉพาะพรรคประชาชนตั้งแต่นายพิธาเลยเอาทหารมีไว้ทำไม พอวันนี้มีทหารขึ้นมาทุกคนเขาอยู่เขารู้เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรกันทุกกรมกอง ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคสองไม่ว่าจะเป็นท่านผบ.ทบ.ไม่ว่าจะเป็นท่านผบ.สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นประธานสมช เลขาสมชก็ออกมาประชุมกันเมื่อเสร็จสักครู่นายกแถลงทุกอย่างเรียบร้อย ผมทีแรกก็ยังนึกนึกในใจเอ๊ะทำไมเราเงียบทำไมนายกเราเงียบเหลือเกินทำไมท่านภูมิธรรมไม่ไม่ตอบคำถามโฆษกไปไหนกระทรวงต่างประเทศไปไหนเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่เราจะต้องแหมเดือดร้อนร่วมกันแต่การเดือดร้อนร่วมกันเนี่ยเราไม่ใช่มาถึงยุแยงตะแคงร่วมกันอย่างโน้นอย่างนี้ยุแยงให้ กองทัพทะเลาะกับรัฐบาลทำข่าวมั่วข่าวปลอมข่าวอะไรมา มึงจะอยากรบเหรอครับกูอยากให้มึงไปอยู่จังหวัดภาคใต้วันนี้เราไม่ได้เสียดินแดน แต่ภาคใต้เนี่ยรบกันเหยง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 เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารเสียชีวิตไปเนี่ยทำไมมึงไม่ออกมาละกันเล่า ผมบอกให้เลยก็ได้ว่าเขมรนะกับกัมพูชานะไม่กล้ายุ่งกับประเทศไทยหรอก เพียงแต่ใครเอาข่าวมาปล่อยข่าวปล่อยข่าวปลอมข่าวจริงข่าวเท็จ มันจะแถลงก็แถลงไปสิ พื้นที่ก็ยุหลู่แล้วว่าทางช่องบกอะช่องบกตรงนั้นก็ดี อ่าปราสาทเมืองตาทมเนี่ยตรงนี้มันของไทยอยู่แล้วมันชัดเจนอยู่แล้ว แต่ไม่ไว้ไอ้พวกที่อยู่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะมึงจะต้องการให้มันมีเรื่องมีราวต้องให้เกิดแต่กลางเมืองต้องไปโน่นไปประท้วงโน่นมึงไปประท้วงเขาเรื่องอะไรไม่เกี่ยวกันรัฐบาลเขามีศักยภาพพอ ไอ้บางคนมามองบอกว่าท่านนายกแพทองธารไม่มีภาวะผู้นำมั่งอะไรบ้างแต่วันนี้มึงไม่ไปมองล่ะวันนี้มาแล้ว ภาวะผู้นำเขาคุยกันชัดเจนเขาใช้สันติวิธีวิธีพูดทางการทูตยังไงทำยังไง บางคนก็บอกว่ามาคิดทีแรกผมก็ห่วงอยู่ เอ๊ะทำไมข่าวเราก็ร้อนอกร้อนใจเอ๊ะทำไมรัฐบาลเราไม่แถลงตอบโต้อะไรเลยหรือไง แต่ในเมื่อรัฐบาลออกมาทุกอย่างวางแผนกันอย่างดีทุกอย่างเดี๋ยวเขาจะมีชั้นกันอะไรครับปณีประนอมคุยกันก่อนคุยกันไปชายแดนก็ตึงกำลัง ก็ท่านนายกออกมาชัดเจนแล้วว่าเราไม่มียอม เราเหมือนเหมือนลักษณะว่าแต่จะให้พูดนายกว่าออกมาพูดว่าเราไม่ยอมหรอกเป็นไงเป็นกันมันอย่างนี้เหรอมันได้เหรอผู้นำประเทศพูดอย่างนี้ได้เหรอ นั่นเขาใช้ทางการทูตเขาต้องใช้วาทะวาทกรรมหรือการพูดการจา อะไรนะคุณราชาวดีบอกว่าภูมิใจไทยก็ออกมาป่วนนะปล่อยแม่งนะครับ ปล่อยแม่งนะฮะใครจะยังไงปล่อยมัน เพราะคนพวกนี้มันก็รู้ตัวอยู่ว่าเดี๋ยวโดนยึดเก้าอี้เปลี่ยนนะมันยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วปรับปรับครม.ครั้งนี้ แต่วันนี้เรื่องปรับครม.เนี่ยมันยังไม่สำคัญเท่าไหร่แล้วมันสำคัญกับเรื่องที่กัมพูชาวันนี้ก็ปล่อยข่าวคนปล่อยข่าวคนไทยหรือกัมพูชาผมไม่รู้ แต่การที่ปล่อยข่าวเนี่ย ปล่อยแบบนี้มันดีต่อประเทศชาติมันดีต่อประชาชนเหรอ การรบกันนะคิดยังไงเมื่อไหร่ก็รบก็ชนะ บอกให้ รบกับกัมพูชาหรือเขมรหรือไอ้ใครเขาเรียกอะไรนะไอ้ละแวกเก่าเนี่ยรบยังไงก็ชนะ แต่วันนี้ดิครับเราจะทำยังไงครับว่ามันการเป็นภาคีในสมาชิกของอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นสายกีฬาสายอะไรสายกลางการทูตเราต้องออกมาคุยกันเขาต้องคุยกันก่อน แหมบางคนไปเอางานมานี่มาถ้าไทยไม่ยอมขึ้นศาลโลกไม่ยอมก็เหมือนเดี๋ยวกับดินแดนนี้จะเป็นเหมือนฉนวนกาซาฉนวนกาซาบอกพ่อมึงมึงไปมองถึงอะไรอย่างนั้น รบกันเนี่ยมันไม่ยากหรอก แต่คนเดือดร้อนเนี่ยก็คือพี่น้องทั้งไทยทั้งเขมรทั้งสองฝั่งทั้งคนไทยต้องเดือดร้อนต้องอพยพต้องทำอะไร แล้วทุกอย่างอันนี้ก็บอกก็ชัดเจนแล้วล่ะครับ ว่าท่านนายกเขามอบหมายกันเขาคุยกันเรียบร้อยทุกอย่างฟังคำสั่งนายกท่านนายกไฟเขียวครับครับทหารเขาก็มีสเต็ปของเขาทำ ไม่ใช่มึงปั่นข่าวกันซะจนไอ้เหี้ยน่ากลัวกันไปหมดไอ้เหี้ย ปลุกระดมมวลชนปลุกระดมและโดยเฉพาะไอ้ม็อบเหี้ยๆอย่างนั้นน่ะ มึงเล่นอะไรเหี้ยเรื่องอะไรมึงไม่มีจุดยืนไอ้สัตว์ จุดยืนพวกมึงไม่ได้มีเลยมึงไอ้เหี้ยดีแต่ไอ้สัตว์อันไหนมากูเอาอันไหนมากูไป เดี๋ยวไปกลาโหมเดี๋ยวไปสถานทูตกัมพูชามึงเป็นเหี้ยอะไรเขาเสียอะไรกัน เขามีผู้นำเขามีกองทัพไม่ใช่พวกมึง ทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์แต่การสิทธิ์ของคนสิทธิมึงต้องดูว่าคุณมีสิทธิ์แต่คุณมีหน้าที่อะไร ไม่ใช่มีสิทธิ์ไอ้เหี้ยคุณไปแม่งตะลอนตะลอนน่ะไปปลุกระดมอย่างนู้นอย่างทั้งทั้งยังไม่ได้มีอะไร อย่าทำเหมือนเขาพระวิหารเสียไปตั้งแต่ปีไหนฮะ เสียไปตั้งนานแล้วเขาพระวิหารเนี่ย แต่วันนี้ดิครับที่ผมไม่จัดเนี่ยไม่ได้จัดเนี่ยผมมีภารกิจแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ต้องฟังข่าวดีๆการพูดการจาการเป็นสื่อคนอย่างผมถ้าไม่ได้เรื่องจริงผมไม่พูดหรอกครับ ผมไม่มาให้ร้ายใคร ถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิด
The dangerous groups that groups that we're dealing with now.
แต่ที่รัฐบาลยังไม่อะไรเขามีการประชุมเขามีการต้องต้อยออกข่าวต้องค่อยๆพูดนะ รัฐมนตรีกลาโหมต้องใช้ความละมุนละม่อมนะเราพูดอะไรไปนะมันมีสื่อแล้วสื่อบ้านเราวันนี้มันสื่อเสี้ยม ถามพยายามถามนายกออกไปอย่างนู้นถามไปถึงบ้านนายกบ้านจันทร์ส่องหล้าถามว่าเดี๋ยวถ้าม็อบไปบุกบ้านจันทร์ส่องหล้านี่เขาเรียกว่าสื่อแม่งชี้นำไอ้เหี้ยมึงจะไปลุกล้ำบ้านเขาบ้านใครใครก็รัก ถ้าเขาไปบ้านมึงอะบรรยาสื่อเขาไปด่ามึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หน้าบ้านน่ะ เหมือนบ้านไอ้พวกที่จะบอกเดี๋ยวจะไปบุกบ้านนายกจะไปบุกบ้านจันทร์ส่องหล้าบอกบอกไอ้สัตว์ถ้าเขาเดี๋ยวคนอื่นเขาไปบุกบ้านมึงน่ะ เขาไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะมึงจะคิดยังไง ไอ้เหี้ย จุดชนวนจุดอย่างงู้นจุดอย่างนี้ เขาไม่เห็นมันจะพูดอะไรมันก็พูดภายในประเทศมันก็มีสิทธิ์เหมือนคนไทยเนี่ยบางคนก็พูดในประเทศไทย ทุกคนเขารักชาติเขาก็ปล่อยมันที่ประเทศเราเราต้องปองดองเราสามัคคีฟังด้วยเหตุฟังด้วยผล โดยเฉพาะไอ้สื่อทั้งหลายเนี่ยไอ้เหี้ยผมพูดจริงๆฟังแม่งพูดแล้วอยากจะเตะปากแม่งจริง มึงเป็นคนไทยกันหรือเปล่า แหมบางคนยุอยากให้ลบจะตายหงตายหาอยากให้ลบโอ้ยอยากเอ้ยมาเลยมาเลยไอ้เหี้ยเขามีทางการทูตอยู่ ขอโทษ เราแล้วไม่โง่แล้วครับประเทศไทยคงไม่โง่แล้วครับไปถึงใช้เป็นประเทศใหญ่และถล่มมาถล่มมาปะโถ ผมพูดได้ไม่ได้คุยหรอก ไม่ได้ว่าใครหรอกเราได้ใหญ่กับเขาในภูมิภาคนี้ แม่งสู้แล้วไม่มีได้หรอก ปะโถเอ้ย บางคนไปขุดเอาหนังเรื่องเก่ามาแล้วก็เอาคำพูดอะไรมาพูดแล้วก็แหมพยายามที่จะ โยงไปโยงมาโยงให้มันมีเรื่องโยงให้มันให้คนลุกก็โอ้โห เปิดเพลงกันก็หาดบางคนมาคุยกับผม มีสลิมบางตัวนะในกลุ่มเพื่อนผม เอออย่างนี้อย่างนั้นผมบอกมันไม่ใช่ บางคนก็หวังดีบอกเอ๊ะรัฐบาลเรายังไม่อย่างนี้เลยก็บอกใจเย็นๆเดี๋ยวดูไปก่อนทีแรกผมก็แหมมีอารมณ์เอ๊ะทำไมไม่ไม่ตอบโต้มั่งไม่ตอบโต้มั่ง หรือว่าวันนี้เนี่ยเขาจะยังไง อาจะปรับคณะรัฐมนตรีแล้วแต่ละคนอย่าเกียร์ว่างบอกมันคงไม่ใช่หรอกนะ นี่ครับ อะไรนะขายความมั่นคงกฎหมายมีไหมครับ ขายความมั่นคงคืออะไรฮะหมายความว่าไง ผมจะพูดให้ฟัง